ถ้าคุณมีงบประมาณสัก 20,000 กว่าบาทเนี่ยคุณคิดว่าจะจัดสเปคอะไรได้บ้างครับสำหรับแอดมินก็เองนะฮะวันนี้มีสเปคดีๆมาฝากกันกับ CPU รุ่นใหม่จากทาง AMD เลยนะครับแล้วก็การ์ดจอตัวแรงๆด้วยส่วนสเปคนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างไปชมกันครับ สำหรับสเปคที่มาแนะนำกันในวันนี้แล้วก็ประกอบอยู่ด้านหลังแอดมินก็นี่นะครับก็เป็นสเปคที่เรียกได้ว่าเอาใจคนที่งบประมาณไม่สูงมากนักนะครับแต่ว่าได้การ์ดจอสำหรับการเล่นเกมแบบเต็มๆเลยนะรวมไปถึงคนที่เล่นเกมในโหมดที่เป็น Full HD แล้วอยากได้ frame rate แบบลื่นๆนะฮะวันนี้ตามแอดมินก็มาเลยนะครับเพราะว่ามีสเปคดีๆมาฝากกันโดยเริ่มกันที่ CPU นะครับวันนี้นะฮะอาจจะต้องพูดสักนิดหนึ่งกับ CPU AMD รุ่นใหม่นะครับที่เป็น AMD Ryzen 4000 Series นะครับก่อนหน้านี้เราอาจจะคุ้นเคยกันนะครับกับ AMD Ryzen 2000 Series 3000 Series 5000 Series นะครับแล้วก็แว่วๆว่าตัว 7000 Series เนี่ยกำลังจะออกมาในช่วงปลายปีนี้ให้เราได้ใช้กันนะครับแล้วก็มีตัว 6,000 Series ออกมาแต่เขาเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะอันนั้นในตระกูลของ Rembrandt ซึ่งเราก็แยกเรื่องกันไปอีกทีละกันนะฮะ CPU ที่เรานำมาใช้นะครับเป็น AMD Ryzen 3 4100 นะครับแล้วก็ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณสัก4 กิกกว่าๆนะครับสูงสุดแล้วก็ core thread เนี่ยทำงานแบบ4 core 8 thread ครับเป็น CPU รุ่นใหม่ตัว Cache เนี่ยมันอาจจะดูน้อยไปกว่าในรุ่นที่เป็น 3100 อยู่บ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่ง สำหรับ AMD Ryzen 4000 Series รุ่นใหม่นี้นะครับก็จะดึงศักยภาพออกมาจาก 4000 Series ก่อนนะฮะที่เราเคยเห็นกันใน CPU ในกลุ่มของธุรกิจนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มของ OEM ที่ใช้ประกอบเครื่องสำเร็จรูปกันนั่นเองนะสำหรับรุ่นใหม่นี้นะครับก็จะยังคล้ายคลึงกันกับ Ryzen 3000 Series หรือว่าเป็น 3000 Series แบบ Refresh ก็ได้นะครับตัวนี้จะใช้เป็น Zen 2 นะฮะซึ่งจะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีทีเดียวนะครับและในราคาที่คุ้มค่าโดยช่วงแรกนี้นะครับเขาออกมาอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนั่นคือ Ryzen 5 4500 นะครับแล้วก็ Ryzen 3 4100 แล้วก็รุ่นสุดท้ายครับสำหรับ Athlon Go นะครับ 4100 เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับ 3 รุ่นนี้ก็จะมีสเปคอะไรต่างๆก็ลดหลั่นกันมาตาม step ของ CPU นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของความต่างจากตัว Ryzen ตัวเก่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มากนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอามาทดแทนกันและยังคงใช้นะครับตัวของ Socket AM4 ได้และที่สำคัญนะฮะคุณสามารถใช้ร่วมกับเมนบอร์ดที่เป็นชิปเซ็ตรุ่นเก่าๆได้อีกด้วยนะครับที่เป็น AM4 เนี่ยคุณใช้ได้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมาถึงวันนี้นะครับกับการใช้งานกับ CPU รุ่นนี้ที่เรามองว่ามันก็ควรจะต้องคุ้มค่าหน่อยนะถ้าเราไปซื้อเมนบอร์ดอะไรแพงๆเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมนบอร์ดที่เรานำมาใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซ็ต B450 นะครับซึ่งเป็นชิปเซ็ตอมตะทีเดียวครับเพราะว่าใช้มาในหลายรุ่นหลาย gen แล้วตั้งแต่ Ryzen 2000 3000 4000 ซีรีส์ก็ยังใช้ได้นะครับจนไปถึง 5,000 ก็ยังรองรับสำหรับเมนบอร์ด Aorus B450 Elite รุ่นนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ฟังก์ชันมาเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นสล็อตแรมนะครับที่รองรับได้ถึง 4 แถวด้วยกันสูงสุดที่ 128 GB ให้คุณอัปเกรดได้สบายๆนะครับ แล้วก็มีสล็อตมาให้ที่เป็น PCI Express นะครับ ทั้ง X16 X8 แล้วก็ X4 นะครับ ให้คุณเลือกติดตั้งอุปกรณ์ได้อย่างคุ้มค่าเลยทีเดียว รวมไปถึงการสนับสนุนนะครับ ตัว Storage ที่เป็น SSD แบบ M.2 NVMe PCI Express Gen 3 X4 นั่นเองนะครับ ขอให้มาถึง 2 สล็อตด้วยกันนะฮะ รวมไปถึงตัวสเปคต่างๆ ที่จัดมาเต็มไม่ว่าจะเป็นภาคจ่ายไฟขนาดใหญ่นะครับ พอร์ตต่อพ่วงต่างๆ ครบเลยนะฮะ มีจุดที่เป็นเซ็นเซอร์ในการตรวจวัดความร้อน รองรับแสงไฟ RGB ได้อย่างสวยงามเลยนะครับสำหรับเมนบอร์ดรุ่นนี้สนนราคาอยู่ที่ประมาณ 2,900 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ราคาเริ่มคุ้มค่าแล้ว ถัดมานะครับแรมที่เราติดตั้งมาให้นะครับเป็น DDR4 3200 ความจุ 16 GB นะครับ คุณจะเลือกแบบไม่มีแสงไฟก็ได้ หรือว่าจะเลือกแบบที่มี sink สวยๆ มีแสงไฟก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับ อันนี้ตีกลางๆไปถ้าไม่มีแสงไฟนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆเท่านั้น ถัดมานะครับในส่วนของ Storage นะครับก็ยังเป็น WD SN 550 ความจุ1 TB นะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 กว่าเมกะไบต์ per sec นะฮะ การเขียนก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าเมกะไบต์ per sec ซึ่งราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 กว่าบาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นใหม่ๆนะฮะที่เป็น WD นะครับก็จะมีทั้ง Blue ทั้ง Black นะครับแล้วก็ในส่วนของ Green ถ้าเน้นความคุ้มค่านะฮะไม่ได้ระบุนะครับถ้าคุณมีงบประมาณจำกัดก็อาจจะเลือก512 GB ก็ได้ แต่ถ้าคุณมีงบประมาณเยอะอยู่แล้วนะครับก็เผื่อไว้เลยเพราะว่าถ้าติดตั้งเกมเนี่ยแน่นอนครับว่าในอนาคตคุณติดตั้ง 3 4 5 เกมเนี่ยมันจะได้พอต่อการใช้งานนั่นเองครับขยับมาที่กราฟิกการ์ดนะครับรุ่นที่มันจะต้องสูสีคู่คี่กันนะครับหรือว่าใช้พลังของ CPU ในการผลักดันได้นะครับก็จะมีรุ่นนี้เลยนะฮะ Gigabyte RX 6500 XT นะครับซึ่งเป็นกราฟิกการ์ดนะครับที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก่อนหน้านี้นะครับเอ็มก็เคยทำการทดสอบไปให้ดูแล้วนะครับเรื่องของการเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยลื่นไหลนะแต่ก่อนหน้านั้นเราใช้ CPU ตัวแรงนะฮะทีนี้เราจะมาดูว่าถ้าเป็น CPU Ryzen 3 เนี่ยมันจะสามารถขับการ์ดตัวนี้ได้ดีหรือเปล่านะครับโดยการ์ดตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ GDDR6 4 GB นะครับเพื่อให้การใช้งานได้อย่างลื่นไหลทำงานบน Interface PCI Express 4.0 X4 นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของความเร็ว Core Clock Mem Clock ก็อยู่ประมาณนี้นะครับรวมไปถึงนะฮะมันเหมาะกับการเล่นเกมในระดับ Full HD อีกด้วยขยับมาที่ power supply นะครับตามจริง power supply ชุดนี้นะครับแนะนำว่า 600 วัตต์ขึ้นนะฮะคุณจะเลือก 650 หรือว่า 700 หรือ 800 ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับถ้าในกรณีที่คุณมองว่าคุณจะอัปเกรดในอนาคตนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะอัปเกรดเป็น 6700 XT เนี่ยหรือว่า 6800 XT ซื้อแบบ 800 850 วัตต์ไปได้เลยนะครับเพราะว่าราคาอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 บาทเท่านั้นเอง และสุดท้ายนะครับในส่วนของเคสเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าความชื่นชอบของคุณเลยนะครับว่าชอบเคสแบบไหนจะเป็นเคสขนาดใหญ่ขนาดเล็กแต่เล็กมากไม่ได้นะเดี๋ยวใส่การ์ดจอไม่ได้ถ้าเป็นเคสเนี่ยมีกระจกใสก็ดีนะครับให้คุณมองเห็นอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างสวยงามและคุณสามารถแต่งแสงไฟได้แบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นแบบเอกลักษณ์ของคุณเลยทั้งหมดนี้นะฮะที่มันก็ใส่มาแล้วก็ประกอบมาสำหรับการทดสอบในครั้งนี้งบประมาณอยู่ที่ประมาณสัก 28,000 บาทนะครับถามว่ามันจะลด cost ตรงไหนได้บ้างนะครับถ้าคุณงบไม่เยอะแรมเหลือ 8 ก็ยังพอไหวนะครับหรือว่า power supply คุณอาจจะเลือกแบบ XT Plus Standard ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมันก็จะลดหลั่นลงมาลดได้ประมาณสัก 1,000-2,000 บาทประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จะเกาะอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทคุณก็จะได้สเปคที่สามารถเล่นเกมทำงานแล้วก็ใช้สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณได้นะครับ สำหรับ 3D Mark นะครับก็จะมีในส่วนของการทดสอบ Time Spy นะครับคะแนน Overall เนี่ยของ Graphic Score อยู่ที่ 4,756 ครับส่วน CPU Score อยู่ที่ 4,522 ครับคำแนะนำนะครับในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยก็บอก Battlefield 5 ในโหมด 2K เนี่ยมันจะได้ประมาณ 50 เฟรม per sec นั่นเองครับ และมาดูที่การทดสอบ Fire Strike กันบ้างของ 3D Mark นะครับคะแนน Overall เนี่ย Graphic Score อยู่ที่ 15,055 ครับส่วน Overall ทั้งหมดเลยนะเป็น Fire Strike Score อยู่ที่ 12,477 ครับ ในส่วนของ 3D Mark นะครับ CPU Profile ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ Max Thread อยู่ที่ 3,000 กว่าคะแนนนะครับแล้วก็ Single Thread อยู่ที่ประมาณ 684 คะแนนครับ และในการทดสอบ PC Mark 10 นะครับก็คือดูผล ของการทำงานของ CPU แล้วก็ RAM Mainboard การ์ดจออะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดนะฮะ Overall อยู่ที่ 5,495 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับทำได้ดีพอสมควรนะฮะ มาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับ อันนี้ GTA 5 นะครับ อันนี้การเล่นนะครับเป็น Resolution Full HD ก็คือ 1080p นั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆเราปรับไปที่ Normal นะครับ ภาพณเวลานี้นะครับ อย่างที่ได้เห็นไปนะครับ ถ้ามุมบนด้านขวาเห็นอยู่นะครับ จะเป็นตัวเลขของ frame rate อยู่ที่ประมาณ 100 frame per sec นะครับ ตรงนี้ถือว่า ลื่นไหลดีทีเดียวนะครับ และภาพก็สวยด้วย เรื่องของ รายละเอียดแสงไฟอะไรต่างๆ มันก็ตามแบบนะฮะ เพราะว่า detail เองนะมันก็ถูกปรับลงมาที่ normal นะครับ แต่ถามว่า normal เล่นกับระดับนี้ นะครับ CPU เป็น Ryzen 3 นะครับ ตอนนี้ทำงานแค่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ความเร็วอยู่ที่ 4.1 GHz ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเร็วพื้นฐานนะฮะ ยังไม่ถึงว่าวิ่งไปแบบสุดๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในโหมดที่เราเพิ่มความละเอียดมากกว่านี้กันดีกว่านะครับ อย่างเช่นเราไปที่ High แล้วกันนะเดี๋ยวขอ ตั้งค่านิดนึง Frame rate ที่ได้ตอนนี้ยังคงอยู่ที่ประมาณสัก 60 ถึง 67 frame per sec นะครับ ก็ถือว่าภาพสวยๆเลยนะ คือ detail ดูดีขึ้นนะครับ รายละเอียดต่างๆ คมชัดขึ้น รวมไปถึงนะครับ เวลาที่เอฟเฟกอะไรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เสียง สีแสงนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ดูสวยงามนั่นเองนะครับ นี่มีขยับไปที่ประมาณสัก 72 frame per sec ให้ได้เห็นด้วยนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นเกม GTA 5 นะครับ บอกเลยว่าเล่นได้ครับ สเปคนี้ลื่นๆเลยนะด้วยซ้ำมาดูกันที่เกมนะครับ เกมนี้ก็ Red Dead Redemption 2 นะครับสำหรับค่ากราฟิกอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ High ทั้งหมดนะครับ ก็เรียกได้ว่า 60 ถึง 61 frame per sec ครับ ขยับลงมา 50 ปลายๆ ก็พอมีให้เห็นนะฮะสำหรับเกมนี้ก็เรียกว่า ใช้สเปคพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งสเปคคนที่เล่นเกมแล้ว CPU ไม่ได้แรงพอนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอกับอาการที่ CPU ไปไม่ไหวนะครับ วิ่งไปที่ 99 100% นะครับเราก็เล่นได้สบายนะครับ แล้วก็ใช้พลังของ CPU ไปประมาณสักไม่เกิน 50% เท่านั้นเองนะครับ กับการตั้งค่า High นะครับ แต่สำหรับหลายคนนะครับที่ยังมองว่า frame rate ที่อยู่สักประมาณ 50-60 frame per sec อาจจะไม่ใช่แนวทางของคุณนะครับ เพราะอาจจะดูสะดุดได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราลองมาตั้งค่ากันดีกว่านะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ เราตั้งค่าทั้งหมดเป็น medium นะครับ ก็คือเพื่อให้ขยับมา ในเกมได้ลื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยแม้ว่ามันจะลดลงมาจาก High แค่ step เดียวเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่ได้กลับมานะก็จะเห็นได้ว่า frame rate เนี่ยขยับไปถึง 70 frame per sec ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ แล้วก็เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 61-65 frame per sec ซะด้วยซ้ำถ้าคุณชอบความสวยงามเนี่ยปรับที่ High ครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการความไหลลื่นมากขึ้นเนี่ยแนะนำที่ Medium ครับผม มาที่อีกหนึ่งเกมนะครับ ซึ่งเป็นเกมอาจจะเป็นตัวแทนของเกมที่เก่าหน่อยนะครับ นั่นคือ Resident Evil 3 นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้เก่ามากกลางเก่ากลางใหม่นะครับ ตัวนี้จะนำมาใช้ในการทดสอบนะเพื่อที่จะดูว่าสำหรับการ์ดจอรุ่นใหม่แต่เป็นรุ่นน้องๆอย่างนี้นะฮะกับ CPU ตัวที่เป็นรุ่นน้องรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่เอามาเล่นเกมสไตล์นี้นะครับ จะ ลื่นไหลหรือเปล่านะครับ โดยวันนี้เราจะจัดเป็น preset ไปแล้วกันนะครับ นั่นก็คืออันดับแรกเนี่ยเอาที่ recommend นะครับ ก็คือตัวระบบเกมเนี่ย detect แล้วก็เขาจะให้เราเล่นนะครับในโหมดนี้มาที่ recommend ก่อนครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าภาพนะครับในเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เอฟเฟกใช้พลังของ CPU แล้วการ์ดจอค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ frame rate ที่ได้ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 70 กว่าๆถึง 80 frame per sec นะฮะถามว่ามันไหลลื่นไหมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า ทำได้ดีเลยแหละนะครับ ภาพก็ยังสวยอยู่แล้วก็สามารถที่จะ เล่นได้แบบไม่ยากนักนะครับ คือไม่กระตุกจนแบบเราเล็งผิดเล็งถูกนะฮะตรงนี้ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียว ซึ่งก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะเล่นเกมนี้นะครับตั้งค่าไว้ที่ recommend ได้เลยนะฮะภาพก็สวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวเราลอง ขยับไปดูอีกสักโหมดหนึ่ง เราลองปรับมาที่ balance นะครับอันนี้ก็คือ เป็นการตั้งค่านะครับของระบบซึ่งจะให้เราเนี่ยสามารถที่จะ weight น้ำหนักได้นะครับการใช้งาน CPU GPU เนี่ยให้มันเหมาะสมนะฮะ frame rate เองมันขยับมาแบบสวยนะฮะขึ้นมาที่ประมาณสัก 90-100 frame per sec นะฮะเหมือนกับว่าภาพมันก็สวยขึ้นแล้วก็เล่นได้ลื่นขึ้นอีกด้วยนะฮะอันนี้ก็แนะนำเลยนะครับเกมนี้ไม่ต้องกลัวว่าสเปค CPU คุณจะไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันสามารถไปได้แบบสบายๆเลยครับ สำหรับวัยรุ่นสายโดดนะฮะอย่าได้พลาดเลยสำหรับเกมนี้ PUBG นะครับสำหรับคนที่เล่นเกมแล้วกังวลว่าจะต้องใช้สเปคหนักๆหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้นี่ หลังๆเนี่ยปรับได้ดีเลยนะฮะลื่นไหลเลยทีเดียวอ่ะเรามาดูกันว่าเราปรับอะไรกันบ้างนะครับตั้งค่าไว้ High นะครับทั้งหมดแล้วก็ปรับ Render Scale อะไรต่างๆนะครับสุดเลยนะ อยู่ข้างนอกนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ 60-70 กว่า frame per sec เลยนะฮะถือว่าทำได้ดีแล้วก็ลื่นไหลดีด้วยนะครับ ถ้าเล่นเกมนี้นะฮะกับ CPU ใช้ไปแค่ประมาณสัก 40-50% เท่านั้นนะครับแรม 16 GB ก็ทำให้เราเล่นได้ไหลลื่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ยังพอมีเรี่ยวแรงเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับทีนี้ ถ้าหลายคนอาจจะมองว่ามันจะแกว่งเกินไปนะครับเราลองปรับดูว่า frame rate มันจะเยอะกว่านี้ได้ไหมนะฮะเราปรับเป็นสัก medium ละกัน โอเคมา โอ้ medium วิ่งไป 90 ได้เลยนะฮะ 90 100 frame per sec นะครับ CPU อยู่ที่ประมาณสัก 40 กว่าๆถึง 50% เท่านั้นนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่า frame rate เพิ่มเติม frame rate ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไหลลื่นมาก คือถ้ามองกันที่ ราคานะครับในงบประมาณนี้นะครับถ้าคุณขยับไป Ryzen 5 ได้ก็ดีนะครับแต่ว่าราคามันจะสูงขึ้นแต่ถ้าในกรณีคุณเล่นแต่เกมแนวๆนี้นะครับไม่ได้ ดึงทรัพยากรมากนะครับอย่างเช่น เกมอย่าง Dead by Daylight หรือว่าเล่น Far Cry นะครับหรือว่าจะเป็น กลุ่มของที่เป็น Battlefield อะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งอาจจะใช้ CPU หนักขึ้นไปอีกนะก็อาจจะต้องขยับแต่ว่าในกลุ่มนี้นะครับคุณเล่นได้อย่างสบายๆสำหรับโหมด Full HD นะครับคุณตั้งค่า High ก็ได้ด้วยแต่ว่าถ้าให้เหมาะกับ Medium กำลังสวยเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสเปคคอมที่แอดมินก็นำมาให้ดูในวันนี้นะครับกับงบประมาณสัก 28,000 บาทนะครับถ้าคุณอยากจะตัดงบประมาณบางส่วนเนี่ยก็เหลือสัก 25,000 ก็ตัดบางส่วนออกได้นะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพที่ได้เห็นนะครับในการทดสอบร่วมกับ CPU AMD Ryzen 3 4100 รุ่นใหม่นะครับแล้วก็การ์ดจอ AMD Radeon RX 6500 XT เนี่ยมันก็ตอบโจทย์การเล่นเกมของคุณได้อย่างสบายเลย คุณสามารถปรับนะครับในส่วนของการเล่นเกมในโหมด High เนี่ยในทุกๆเกมได้นะครับ frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ 50 60 70 frame per sec นะฮะแต่ว่าถ้าคุณต้องการให้มันลื่นไหลกว่านี้นะครับ คุณสามารถปรับ Medium หรือว่าปรับ Normal ได้นะครับ frame rate ก็จะไปแตะที่ 100 frame per sec ให้คุณเล่นได้แบบลื่นๆเลย ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานทีเดียวสำหรับสเปคแบบนี้ หรือว่าใครอยากจะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ ลองไปเช็คสเปคกันดูแล้วก็ราคา แล้วก็คุณสามารถเข้าไปเช็คสเปคการประกอบคอมนะครับได้ที่ notebookspec.com/pc/pcspec นั่นเองนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะฮะคุณประกอบเส้นไหนมาได้นะครับ ราคาเท่าไหร่และได้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะครับ ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ คอมเมนต์กันแบบเต็มที่เลย แต่ก่อนจากกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง AMD แล้วก็ Gigabyte ด้วย ที่ส่งอุปกรณ์มาให้เราได้ทำการทดสอบนะครับ รวมไปถึงขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มันก็แล้วก็ Channel NBS ด้วยนะครับ ครั้งหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ